มื้อนี้ได้มาอยู่สาขา 3 ครับ มาส่งของซอยลาว ขายดีคักวันอาทิตย์ บ่มีคนงานไปส่งซอย เลยได้มาส่งซอยลาวครับ นั่งเด้อ ได้เอาหัวหน้าใหญ่จากร้านสาขา 1 มา มื้อนี้มารวมอยู่นี่หมดครับมื้อนี้ สาขา 1 สาขา 2 สาขา 3 ครับ ไปส่งมาแล้วรอบนี้รอบที่ 5 เบิ่งรถ โอ้ย ต่อไปย้านบ่ได้ให้หยุดอยู่เด้อวันอาทิตย์เด้อ ต่อเอ้ยต่อ <laughs> สิได้หยุดบ่น้อวันอาทิตย์กับตุทอมนี่เนาะ เดี๋ยวถ่าครับ ผู้ใดบ่ทันมาเอาก็มาเอา นี่ละวิธีการส่งของครับ ไม่มีคนส่งก็ได้ส่งเองครับ ธุรกิจครอบครัว ผู้ใดว่าสบายก็เบิ่งเอาโลดครับ ยามเฮ็ดงาน <laughs> ยามสบายก็สบายอยู่ ยามเฮ็ดก็เฮ็ดคือกันล่ะครับ เอาแค่นี้ล่ะครับ ไปคลิปไปส่งของ